เพราะอาจารย์รู้ความลับเรื่องจิตวิญญาณ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นั่นแหละพระพุทธเจ้านี่แหละตรัสรู้ความลับเรื่องจิตวิญญาณว่า จิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง จิตเป็นใหญ่จิตประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยจิตวิญญาณหรือด้วยใจ นะจิตวิญญาณนี่แหละโอ้โหยิ่งใหญ่ที่สุด และมีฤทธิ์แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดิน นะส่วน วัตถุต่างๆนะมีฤทธิ์เท่ากับฝุ่นปลายเล็บนะโดยภาพรวมๆนะเมื่อเทียบกับจิตวิญญาณ นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ร่างกายเหตุการณ์มันมีฤทธิ์เท่ากับฝุ่นปลายเล็บ แต่จิตวิญญาณมีฤทธิ์เท่ากับดินทั้งแผ่นดินมีฤทธิ์แรงมากเลย และพระพุทธเจ้าก็ตรัสใน อาพาธสูตรโรคจะหายฉับพลันเลยถ้าปฏิบัติทางจิตวิญญาณได้ถูกต้อง และมีวัตถุเข้ามาเสริมด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะ เฉพาะจิตวิญญาณอย่างเดียวนี่โอ้โห เปลี่ยนแปลงเร็วมากเลย ถ้าคนเรามีความมั่นใจมีกำลังใจมีกำลังปัญญาเท่านั้นละพัวเลยเปลี่ยนทันทีเลยไม่ต้องนับเลยว่ามีกุศลร่วมแล้วก็มีสมดุลร้อนเย็นร่วม ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นคราวนี้นี่องค์ประกอบอย่างนี้ที่พี่น้องร่วมค่ายเนี่ย ได้มีโอกาสซักถามได้ตลอดเวลากับจิตอาสาแล้วก็มีได้พบหมู่ใหญ่หมู่ย่อยในทุกวันเสาร์นะก็จะได้พบกัน นะพอได้พบกันอย่างนี้นี่ จะมีกำลัง จะมีความมั่นใจมีกำลังใจกำลังปัญญา กำลังกุศลร่วมเนี่ยมากขึ้น นะพอได้มากขึ้นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหบางทีรับคำปรึกษาปุ๊บนะจิตคลายความทุกข์ความกังวลออกไปนี่ โอ้นะความทุกข์ความกังวลในใจนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันแรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินนะเมื่อเทียบกับฝุ่นปลายเล็บ เมื่อเทียบกับกายกับเหตุการณ์เพราะฉะนั้นใจที่คลายความทุกข์ความกังวลความกลัวความหวั่นไหวออกไป พวกเนี่ย ดีขึ้นทันทีเลย นะชีวิตจะดีขึ้นทันทีเลย นะมันเหมือนกันกับท่านที่แข็งแรงแข็งแรงไม่เป็นอะไรเลยนะ ไม่ได้กังวลอะไรไม่เป็นอะไรเลยนะไปตรวจหมอบอกเป็นโรคร้ายอีกหกเดือนจะตาย พอรู้เท่านั้นแหละหมดสภาพเลยนะไม่ถึงหกเดือนไม่กี่วันตายเลย เพราะอะไรเพราะใจเสียไงเห็นไหมใจที่เสียเนี่ยมันแย่ทันทีเลยใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้ใจเสียไหมใจไม่เสีย สภาพร่างกายนี่เหมือนกันเลยใช่ไหมเหมือนกันเลยคือโรคร้ายเหมือนกันเลย แต่ตอนสภาพร่างกายไม่เสียเป็นไงมันโรคร้ายทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเห็นไหมล่ะสภาพร่างกายดีมากเลย จิตใจที่ดีนี่คุ้มครองร่างกายได้ดีมากเลยต้านโรคร้ายได้เลย แต่พอใจเสียเท่านั้นเป็นไง เสียหมดเลย ใจกลัวกังวลหวั่นไหวเท่านั้นนะทรุดอย่างแรงตายอย่างเร็วเลยอย่างเงี้ยเป็นต้น เห็นไหมล่ะมันสภาพเหมือนกันเลยแต่จิตต่างกันเท่านั้นคนละเรื่องเลย เพราะถ้า คุณหมอบอกแล้วถ้าใจไม่เสียจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรถ้าใจไม่เสียไม่เป็นไรถ้าคุณหมอบอกแล้วก็เป็นโรคร้ายหกเดือนจะตายแต่ไม่หวั่นไหวอ่ะก็มันก็เป็นมาก่อนอยู่แล้วมันไม่เห็นเป็นอะไร แล้วใจไม่กลัวสักอย่างมันมันไม่เป็นอะไร เหมือนกันนั่นน่ะ ถ้าพี่น้องที่ได้เข้าห้องซูมห้องไลน์เนี่ยห้องไลน์ห้องซูมแล้วได้ฟังได้ฟังข้อมูลทั้งหมอเขียวทีวีเรานะสื่อต่างๆแล้วก็ได้ปรึกษากับพี่น้องจิตอาสาเราที่มีประสบการณ์เนี่ยนะ จิตอาสาเราก็มีประสบการณ์โอ้อาจารย์กับจิตอาสานี่สานพลังกันช่วยผู้คนมากว่า สามแสน ท่านแล้วนะ เราเราก็พบว่าทุกโรคนี่ลดลงได้หายได้แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ลดลงได้หายได้แต่ไม่ใช่ทุกท่าน นะแต่อย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโรคภัยไข้เจ็บลดน้อยลง นะมีสุขภาพที่ดีขึ้น และอย่างรวดเร็วด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา ที่อาจารย์พูดพูดไปในจิตอาสานี่จะไม่สงสัยหรอกเพราะอะไร ไปเห็นกับหูกับตามาตบรู้เท่าไหร่แล้วนะโอ้เห็นกับตานะรู้กับหูนะได้ยินกับหู นะไม่เห็นกับหูนี่มันยังไงอยู่นะเห็นกับตามาตบรู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเนาะ เห็นกับตาได้ยินกับหูมาตบรู้กี่ท่านต่อกี่ท่านแล้ว ก็เราทำค่ายมาเราก็เห็นนะหายแบบสายฟ้าแลบฟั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 บเลย ยิ่งไปกว่านั้นเป็นไงตัวเราเองใช่ไหมตัวเราเองใช่ไหมเคยไหมเคยไหมเคยใช่ไหมตอนกลุ้มนี่ก็แย่เลยใช่ไหม ตอนมั่นใจเป็นไงดีขึ้นทันทีใช่ไหม อ่าตอนมั่นใจตอนสบายใจดีขึ้นทันทีเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเราก็เห็นกับตัวเราเองเนี่ย โอ้โหจิตอาสาแต่ละท่านก็เห็นกับตัวเองอย่างเงี้ยก็ สบายใจสินะ เราก็สบายใจอยู่แล้วเรามันชัดนะมันมั่นใจ ก็รู้ความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้อยู่แล้ว ทีนี้อาจารย์ก็เอ๊ะทำยังไงจะมีโอกาสนะ ที่ อาจารย์หรือว่าจิตอาสาก็ตามนะจะมีโอกาสถ่ายทอดให้กับพี่น้องได้เข้าใจสัจจะอันนี้ จะได้หายโรคภัยไข้เจ็บได้เร็ว ซึ่งอาจารย์ก็ได้ออกมาเป็นเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วเนาะได้กลั่นออกมาอย่าโกรธอย่ากลัวเป็นอย่ากลัวตายอย่ากลัวโรคอย่าเร่งผลอย่ากังวล นั่นแหละก็เป็น อันนี้ออกมาเป็นเนื้อหาออกมา เป็นหนังสือเป็นคำบรรยายออกมา ทีนี้ก็นี่แหละเป็นช่องนี่แหละอาจารย์ว่าจิตอาสาเราจะได้ช่วยนะพี่น้องทางบ้านให้หายโรคได้เร็วให้บรรลุธรรมได้เร็วทั้งหายโรคด้วยทั้งบรรลุธรรมด้วย ได้รับประโยชน์แง่เชิงต่างๆด้วยนี่ นี่แหละช่องไลน์ ช่องซูมนี่แหละนะ จะเป็นจุดที่สำคัญนะ นี่ก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนังสือนะเทคนิคการทำใจให้หายโรคเร็วนะอย่าโกรธอย่ากลัวเป็นอย่ากลัวตายอย่ากลัวโรคอย่าเร่งผลอย่ากังวลนะ ท่านใดเจ็บป่วยนะสนใจวิธีการที่จะทำให้หายหรือทุเลาจากโรคได้เร็วที่สุดนะช่องทางที่จะทำให้หายหรือทุเลาจากโรคได้เร็วที่สุดก็นี่แหละ เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนนะหมอเขียวนะ อย่าโกรธอย่ากลัวเป็นอย่ากลัวตายอย่ากลัวโรคอย่าเร่งผลอย่ากังวลนะลองเอาไปศึกษาดูเด้อนะ ทุกๆห้าสิบบาทนะ นะนี่ไม่ได้โฆษณาขายนะบอกข้อมูลเท่านั้นเองนะ นะ ใช่ได้ผลมหัศจรรย์จริงๆนะมันสายฟ้าแลบเลยดีขึ้นอย่างสายฟ้าแลบเลยนะ วันที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะ ตรัสกับพระอานนท์นะนะตรัสกับพระอานนท์ ที่พระอานนท์นิมนต์พระพุทธเจ้าในอาพาธสูตรในอาพาธสูตรพระอานนท์ก็ไปนิมนต์พระพุทธเจ้าไปโปรดพระคิริมานนท์ที่กำลังป่วยหนักเลยนะพระพุทธเจ้าก็บอกสัญญาสิบประการเนื้อหาหลักก็นี่แหละ อาจารย์กลั่นออกมาง่ายๆนี่แหละอย่าโกรธอย่ากลัวเป็นอย่ากลัวตายอย่ากลัวโรคอย่าเร่งผลอย่ากังวลแล้วก็ทำสมดุลร้อนเย็น โรคหายฉับพลันเลยพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้น อาจารย์ก็ ก็เอามาจากสัญญาสิบประการนั่นแหละมาเป็นให้มันง่ายๆไง ไม่งั้นมันก็ยากสินะไปอ่านด้วยสิมึนหัวตึ๊บเลยแหละ อ่านสัญญาสิบประการก็มึนหัวตึ๊บเลยแหละนะก็กลั่นออกมาจากสัญญาสิบประการนั่นแหละนะ นี่แหละจะทำให้หายโรคฉับพลันเนี่ยนี่แหละนะ นี่แหละนะลองดูนะแล้วก็หายฉับพลันจริงๆอาจารย์ก็ทดลองกับตัวเองหลายครั้งกับหลายท่านเราก็มีประสบการณ์ อีกเล่มหนึ่งก็อริยศีลรักษาโรคนี่ก็จะเร็ว นะอ่านอริยศีลรักษาโรคนี่จะเร็ว นะสายฟ้าแลบเลย นะเนี่ยอริยศีลรักษาโรคนี่ก็โอ้โหนะ อ่านดีๆนะตั้งใจปฏิบัติดีๆนี่ ลดโรคได้อย่างรวดเร็วเลยอริยศีลรักษาโรค สองเล่มนี่อ่านดีๆเลยนะเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วกับอริยศีลรักษาโรคนะใครอยากหายโรคภัยไข้เจ็บอ่านสองเล่มนี้ดีๆเลย แล้วก็เสริมไปด้วยสมดุลร้อนเย็นเล่มไหนก็ได้เล่มสิบบาทเล่ม กี่บาทก็ได้นะมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะก็ได้หรือ ปรับสมดุลร้อนเย็นนะมีเล่มสิบบาทก็เล่มร้อยกว่าบาทนะลองเอามาดูนะก็ได้นะโอ้เสริมไปทางนั้นนะเหลือเฟือเลย นะเหลือเฟือเลยแหละไปปฏิบัติหรือถ้าได้เรื่องอาหารไปด้วยเนาะก็ยิ่งดีเนาะจะได้ทำสูตรอาหารเป็นนะนะเล่มปรับสมดุลร้อนเย็นกับเล่มอาหารนะนั่นแหละได้เท่านี้โอ้ไปเป็นหมอดูแลตัวเองได้เลย นะ เนี่ยจะเกิดมาชาตินี้ก็จะบำเพ็ญอันนี้แหละนะเป็นหลักเลยเหมือนกันนะบำเพ็ญให้คนเป็นหมอดูแลตัวเอง บำเพ็ญให้คนเป็นหมอดูแลตัวเองนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะว่า เท่าที่ดูการ การรักษาโรคต่างๆเนี่ยก็มีแต่จะไปรักษากับคนอื่นเขา นะหรือจริงๆแล้ว กระทรวงสาธารณสุของค์การอนามัยโลกเองกระทรวงสาธารณสุขเองก็ต้องการที่จะนะ ต้องการที่จะให้คนพึ่งตัวเองได้นะ ก็มีหลักการสาธารณสุขมูลฐาน ก็ยังเป็นหลักการที่ ต้นๆที่ยัง ก็มีประสิทธิภาพพอระดับหนึ่งแต่มันยังไม่สามารถให้คนเป็นหมอดูแลตัวเองได้สูงสุด อาจารย์ก็เลยค้นไปเรื่อยๆค้นไปเรื่อยๆอาจารย์เป็นนักสาธารณสุข นะนักสาธารณสุข ก็ค้นคว้าไปเรื่อยๆค้นคว้าไปเรื่อยๆก็จบสาธารณสุขมาตั้งสองใบ <laughs> นะทั้งบริหารสาธารณสุขทั้ง สาธารณสุขศาสตร์ก็จะจบทั้งสองอันเลยนะ ทั้งจบทั้งสาธารณสุขศาสตร์จบทั้งบริหารสาธารณสุขก็เป็นนักสาธารณสุขโดยเฉพาะเลย นะ แล้วก็เรียนรู้ลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปจนเรียนปริญญาโทปริญญาเอกนะจนเอาของพระพุทธเจ้าของพระโพธิสัตว์มาบูรณาการกับจุดดีของการแพทย์ทุกแผนจึงได้ หลักการเป็นหมอดูแลตัวเองขึ้นมานะก็ได้หลักการเป็นหมอดูแลตัวเองขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละก็หัวใจหลักและเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วกับ อริยศีลรักษาโรคนี่แหละหัวใจหลักเลยแหละอ่านสองเล่มนี้ดีๆเลยนะสองเล่มนี้ดีๆเลยมันจะทะลวงในการ ดูแลสุขภาพเลย สองเล่มนี้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดเรื่องสองเล่มนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเดี๋ยวจะอธิบายความลับอะไรบางอย่างอยู่ในสองเล่มนี้ นะ แล้วก็นะมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะนะนี่แหละอีกเล่มหนึ่งกับ มาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะเนี่ยนะก็ได้ นะอ่านเข้าไปมีวิธีปฏิบัติที่ละเอียด นะมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะนี่ก็จะมีวิธีปฏิบัติที่ละเอียดในการทำสมดุลร้อนเย็น แล้วก็มีแก่นหลักของการดูแลสุขภาพนะตามหลักการแพทย์วิถีธรรมนะอันนี้มีแก่นหลักแก่นหลักนี่ยี่สิบห้าบาทมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะในร้อยห้าสิบบาท นะแก่นหลักนี่จะบอกเลยว่าอะไรน้ำหนักมากน้ำหนักน้อยเทคนิคสำคัญในการปฏิบัติโดยย่อเป็นอย่างไรนะแก่นหลัก แกนหลักของการดูแลสุขภาพตามหลักการแพทย์วิถีธรรมนะอันนี้อาจารย์ก็จะบอกว่า อะไรที่มีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วก็มีการปรับสมดุลร้อนเย็นแบบย่อนะอันนี้แบบย่อด้วยนะยี่สิบห้าบาทเนี่ยบางทีได้เล่มนี้เล่มเดียวไปนี่สบายเลย <laughs> ใครทุนน้อยก็เอาเล่มย่อนี่ไป นะใครไม่มีตังเลยก็ขอแผ่นพับไปได้เหมือนกันฟรีนะเราก็แจกแผ่นพับฟรีเลยไปปฏิบัติได้เหมือนกันหลายท่านหายโรคเพราะแผ่นพับฟรีๆนี่แหละ <laughs> นะ อ่าหรือหนังสือแก่นหลักนี่ก็ได้นะอันนี้ก็ย่อการปฏิบัติเลย นะ มาเป็นหมอดูแลตัวเองกับเธอนี่บอกการปฏิบัติละเอียดเลยนะแต่ละข้อแต่ละข้อยาเก้าเม็ดทำยังไงนะ แล้วก็มีหนังสือ นะถ้าให้ดีคู่กับหนังสืออาหารอาหารนะ อาหารแพทย์วิถีธรรมพลังพุทธย่ำยีมารวันละเก้านะอันนี้เจ็ดสิบบาทอาหาร นะก็จะบอกเมนูอาหารอาหารที่มีฤทธิ์แรงที่สุดเร็วและแรงที่สุดในการรักษาโรคเป็นยังไงนะ แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่ง นะอาหารปรับสมดุลแพทย์วิถีธรรมอันนี้โอ้เมนูเพียบเลยนะสูตรอาหารต่างๆเพียบอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะมีภาพสวยๆนะมี บอกสูตรอาหารต่างๆในการดูแลสุขภาพเยอะเลยนะ นะถูกๆเลยนะโอ้ได้หนังสือเหล่านี้นี่สบายเลยนะไปดูแลสุขภาพตัวเอง นะสบาย <coughs> นะ ก็จะเป็นตำราเป็นหมอดูแลตัวเองเลยนี่ตำราที่จะเป็นหมอดูแลตัวเองเลยนะ นะ ถ้าท่านใดไม่มีตังก็นะขอแผ่นพับ <laughs> ไปเลยนะฟรีนะ การปรับสมดุลร้อนเย็นกายใจตามหลักการแพทย์วิถีธรรมมีแผ่นพับย่อๆเลยไปปฏิบัติให้ถูกตรงนี่ก็ ทุเลาหรือหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ถ้าปฏิบัติได้ดีได้ถูกตรงนะ ก็ทุเลาได้ <coughs> หรือหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้อยู่ที่ฝีมือในการปฏิบัตินะมีความสามารถเท่าไรก็เท่านั้นนะตามความสามารถ ของแต่ละท่านแต่ละท่าน นะกับตามวิบากด้วยนะตามความสามารถด้วยตามวิบากด้วย ทีนี้เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วหนังสือต่างๆนี่นะสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊กตลาดวิถีธรรมนะ เฟซบุ๊กตลาดวิถีธรรมหรือเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมสวนป่านาบุญเราทั่วประเทศทั่วโลกนะก็ประสานกัน นะสวนป่านาบุญนะเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมเราทั่วประเทศทั่วโลกพี่น้องก็ติดต่อได้นะติดต่อได้เลย นะสั่งซื้อได้แต่นี่มีการส่งออนไลน์ยุค New Normal นะ นะส่งได้ไปที่ศูนย์ก็ได้หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆก็ไปดูกันเอานะ ทีนี้อาจารย์ก็ได้พูดคุยว่ากับ ดอกเตอร์น้อมพรฟ้าดอกเตอร์พุทธพรฟ้าว่า เนี่ยเวลาเราแนะนำผู้ป่วยนะ เวลาเราแนะนำผู้ป่วยเนี่ย ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพสูงในการรักษาโรค ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพสูงในการรักษาโรคเนี่ย นะให้แนะนำจิตอาสาของเราทุกท่านจริงๆก็ถือโอกาสแนะนำจิตอาสาทุกท่านนั่นแหละนะ อาจารย์ย้ำซ้ำทวนเท่านั้นเองว่าเอออาจารย์เห็นหัวใจสำคัญ อันหนึ่งเลยที่สำคัญที่จะให้หายโรคได้เร็วเนี่ย นะก็คือ จิตอาสาเราต้องเพิ่มศีลให้ดี และผู้เข้าค่ายผู้รับคำปรึกษาต้องเพิ่มศีลให้ดีหัวใจมันอยู่ตรงนี้ จิตอาสาและผู้รับคำปรึกษา นะผู้ที่เดือดร้อนด้านสุขภาพหรือด้านใดด้านใดก็ตามต้องเพิ่มศีลให้ดี ต้องเพิ่มศีลให้ดีนะต่างฝ่ายต่างต้องเพิ่มศีลให้ดีถ้าไม่เพิ่มศีลดีเนี่ยมันจะไม่รอด ถ้าไม่เพิ่มศีลมันจะไม่รอดต้องเพิ่มศีลให้ดี เพิ่มอริยศีลนี่แหละเพิ่มศีลให้ดีเลย เพราะอะไรถ้าเพิ่มศีลให้ดีนี่เราจะค้นหาต้นเหตุของความเจ็บป่วยได้ง่าย หัวใจมันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเราเพิ่มศีลให้ดีมันจะค้นหาต้นเหตุของความเจ็บป่วยในคราวนั้นน่ะได้ง่าย พลังศีลจะช่วย ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นนี่แหละ จนชำระกิเลสได้เป็นลำดับลำดับนี่แหละ เพิ่มอริยศีลให้ดี จะช่วยให้ค้นหาต้นเหตุได้ง่าย ค้นหาตัวที่ไม่สมดุลได้ง่าย ก็ต้นเหตุมันตัวไม่สมดุลนั่นแหละมันเป็นต้นเหตุมันอยู่ตรงไหนตรงไหนตัวที่มันเป็นพิษเนี่ย เราจะค้นหาได้ง่าย และ เราจะหาตัวที่ถูกกันได้ง่าย ถ้าเราไม่เพิ่มศีลนะมันจะบังไม่ให้เรารู้ว่า ต้นเหตุอยู่ที่ตรงไหน และตัวแก้มันอยู่ที่ตรงไหนมันจะถูกบังเอาไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่วงการสุขภาพทั่วโลกไม่รู้ วงการสุขภาพทั่วโลกไม่รู้ ไม่รู้ความลับว่าเพิ่มศีลจะรู้ต้นเหตุว่ามันอยู่ที่ตรงไหน เราก็ต้องเพิ่มศีล นะจิตอาสาก็ต้องเพิ่มศีลหรือผู้รักษาโรคผู้ ช่วยเหลือก็ต้องเพิ่มศีลผู้รับการช่วยเหลือก็ต้องเพิ่มศีล ต่างฝ่ายต่างเพิ่มศีลแล้วมันจะมีข้อมูลป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กให้มีทางออกให้รู้ต้นเหตุให้รู้ตัวที่สมดุล และให้แก้ไขได้